สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชมบรรยากาศนะครับ การหาปลานะครับของวิถีชาวบ้าน จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับลงสระอีสานเขียวนะครับ ที่บ้านคำบงตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาถ่ายทอดให้รับชมกันนะครับ
ประมาณนี้
เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับผม
นี่เขามาหาปลากันนะครับ ที่สระบ้านคำบง
ส่วนทางนี้เป็นฝั่งของ แหนะครับ แหนี้จะบัตร ห้าร้อยนะครับ มีแพนะครับ จะยืนกลางน้ำมานี้นะครับ แล้วก็ทอดแห นี่นะครับ คนละฝั่งกับสะดุ้งนะครับ แยกกัน กำลังเตรียมเลยนะครับ รอเวลาอยู่ครับ อีกประมาณสิบนาทีครับ
ขอเว้าจาเพื่อว่า ให้มันถึงเวลาสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง อันใดที่มันขาดตกบกพร่องเซียนเอ็มเพิ่นก็ติดภารกิจ ซึ่งเพิ่นก็ได้มอบหมายให้แม่นางได้นำพาพี่น้อง มาหาปูหาปลาน้องบ้านคำบงของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มีความยินดี ก็ได้ขอปูขอป่าน้ำปูยาเพิ่นผู้เพิ่นปกปักรักษา ก็ให้พี่น้องที่มามื้อนี้โชคโชคหมันหมันสุขุสุขคนเอาเชิญได้ค่ะ
เริ่มลงกันแล้วนะครับ
ก็สำหรับ
หาปลา
ไล่ทำนะคะเฮากะ
ยกสะดุ้งครับ
ยังขายบัตรอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องเฮา
โอ้
สำหรับพนักงานเฮานี่ก็ตรวจตากับเพิ่นว่าเพิ่นมีบัตรบ่ถามเพิ่นก็ให้เพิ่นซื้อหรือว่าเฮาอยากวานก่อน
ได้แล้วครับหนึ่งตัว
ถ้า พี่น้องที่มาก็มีแต่ความตั้งใจมีแต่ความดีๆงามๆเนาะค่ะบางเทื่อบางที่ทีมงานเฮาก็อาจสิเว้า จากกับพี่กับน้องบ่ม่วน สำหรับพี่น้องเฮาก็สิไปขายสัญลักษณ์กับพี่กับน้องอีกเทื่อนึง
นี่ครับยกสะดุ้ง
แล้วก็นำ
เริ่มแล้วนะครับ
เรียนหรือว่าย้ำกับพี่กับน้องเฮา สำหรับเซียนฟังนะคะจะบ่มีบัตรฟรีเด้อพี่น้อง เห็นว่าหม่องใดห้างพี่น้องเตรียมแหมานะคะสองร้อยขอน้ำพี่น้ำน้องเฮา ค่ะ สำหรับพี่น้องแหแพ้เด้อพี่น้องแหแพ้เฮากะว่านกันจักสองผืนสะก่อนกันสิว่านผืนที่สามกะเบิ่งกันนะคะมีแต่ทีมงานเรืออีโปงเนาะค่ะ สำหรับชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงที่สองแรก พี่น้องอีโป่ง ทีมงานแห่แพร่เพิ่นกับฝากมาเนาะค่ะเพิ่นฝากมาว่า กะโหอยู่ว่าเป็นเรืออีโป่งแต่ว่าก็อยู่ในเขตในเขตที่เพิ่นว่างไว้มา
อันนี้สะดุ้งนะครับ สะดุ้งใหญ่
ถ้าพี่น้องซื้อตรงปกก็ให้พี่น้องโชคโชคมันมันๆนะคะคันพี่น้องซื้อบ่ตรงปกทีมงานเฮาก็สิไปตรวจอีกเทื่อนึง ก็ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะคะ ก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับแม่นางบางเทื่อบางที่ก็อาจสิ
นี่ครับ สำหรับคนหมานนะครับนี่ครับตัวใหญ่ๆ
เอาไปนั่งก็ได้เอา เอาไปนั่งเอาไปนั่ง
นี่ล่ะไม่ขึ้นป่าไงเลย
กับพี่น้องเฮาเนาะค่ะว่ามันจะเป็นเซียนฟังหรือเออกำลังจับป่าอยู่คนนะคะพี่น้องกับบางคน เอาพี่น้องสะดุ้งเฮากำลัง หัวใจเต็มร้อยบ่เนาะหัวใจนี่ เบิ่งกันเด้อค่ะบางเทื่อสะดุ้งมันกะติดของกันเอาคือบ่เชื่อพอคู่แน่เนาะผู้ลังคนคุณแม่ค่ะ คือบ่เชื่อพอคู่แน่เต็มเผาอาญาพุ่นน่ะยกขึ้นในเบิ่งพุ่นน่ะแม่ พุ่นน่ะเพิ่นยกญาติแม่แป๋วว่าเห็นไหม เออเห็นแล้วล่ะพ่อ <laughs> มียอขายด้วยนะชุดเดียวไม่แพงครบชุดเลยพันเดียวค่ะพ่อ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเอาไปเอามาก็เลยเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่น้อง สำหรับแม่นางพอถึงกับมาหาพี่หาน้องอยู่น้ำน้องอยู่ละค่ะ กันบ่ได้มานอนอยู่น้องกะคิดฮอดคิดถึงกับมาถ่าทีมงานหรือว่ามาถ่าหมู่
ยกสะดุ้งนะครับ
แต่มื้อนี้ก็ด้วยความสนับสนุนทีมงานหลายๆค่าย
ความสามารถเฉพาะตัวนะครับนี่
ก็เตรียมสุดกำลังเอาปลาให้มันเป็นเด้อ
ก็ได้ปลาก็ได้ เก็บปลานะครับ เอา
เนาะค่ะ
กระชอน
สำหรับมื้อนี้ราคาหนองเฮา
ช้อนขึ้น
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็
คนเดียวเลยครับกลางน้ำ
เพิ่นเอาปลาลงหลายแต่ว่าน้ำมันก็หลายอยู่นะคะ เพิ่นก็ให้ความ เห็นอกเห็นใจหรือว่าเพิ่นนับถือทีมงานของเซียนเอ็ม
บัตรเจ็ดร้อยก็ น่าจะคุ้มนะครับ เพราะว่า ได้เยอะอยู่ครับปลา
หรือว่าทีมงานของแม่นางเพิ่นก็เลยให้ขยับเข้ามา
สะดุ้งใหญ่นะครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะค่ะอีก
นะครับ
อีกสองปีข้างหน้าเฮาก็สิพบพ้อ กับพี่กับน้องอีกเนาะค่ะ ได้อยู่นะคะ ก็นำเรียนพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อสัญลักษณ์ ก็อย่าให้คนอื่น มาจอดมาตึกหน้าพี่หน้าน้องหรือว่ามาเอาตำแหน่งที่
อันนี้ปลาดุกใช่ไหมครับนี่ บิ๊กอุยนะ <laughs> รุ่นนี้รุ่นใหญ่ ได้แล้วครับปลาดุกตัวใหญ่ นี่ถ้าไปขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายจ้ะ
<laughs>
อยากทางไอ้ หลีกทางไอ้เร็วๆบ่เตอร์ เดี๋ยวหาส้นก่อน
ตัวใหญ่เลยครับ เกือบสองกิโลได้
กูลาบ่เตอร์ป่ะ
โลนะครับ แต่ใจเย็นๆเด้อครับเด้อปลานิ่นเด้อ
<laughs>
เอาก้าเร็วก้าเร็ว สาวเร็วก้าเร็ว
ยัง
เงี้ยว
โอ้ย
ปลาบึกมาแล้วครับปลาบึกเด้อ โอ้ ปลาบึกปลาบึก โอ้ทีมงานอำเภอโนนศิลานะครับ แม่นบอแม่นบอเสียเขียวเนี่ยมาจากโนนศิลาบอ เออหมานเถอะเนาะ แม่นเนาะ แบ่งให้น้องในเด้อพี่เด้อ น้องขอหางเด้อเอ้ย มีท่านใดขึ้นอีกบ่ครับปลาบึกครับ
โอ้ได้ปลาตัว
ปลาบึกประมาณเจ็ดสิบตัวครับฟังนี่ครับ ฟังน้องใหญ่เจ็ดสิบครับน้องน้อยสามสิบตัวนะครับ คณะกรรมการไทยบ้านเป็นปล่อยไว้ครับ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ